สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการสร้างเว็บไซต์ด้วย Wordpress กันนะครับ ถ้าใครที่ใช้ของฟรีเนี่ยก็มีให้ใช้ฟรีก็คือ wordpress.com แต่วิดีโอนี้ผมจะมาสอนเช่าโฮสต์จดโดเมนแล้วก็ลง Wordpress กันนะครับทำยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับ สวัสดีครับผมเซียนเป็ดครับ ช่องผมแนะนำการหาเงินออนไลน์นะครับ ผมจะอัปโหลดวิดีโอทุกวันอังคารและวันพฤหัส ถ้าไม่อยากพลาดเทคนิคการหาเงินออนไลน์ใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับ จะได้ไม่พลาด Wordpress เนี่ยนะครับลงง่ายมากนะครับ แต่มันจะยากตรงที่การปรับแต่งนั่นเองนะครับ ซึ่ง Wordpress เราสามารถเอาไปทำเป็น blog นะครับทำเป็นเว็บไซต์ e-commerce นะครับ หรือว่าทำเป็น Webboard ทำเป็น Online Course ทำได้หมดเลยมันยืดหยุ่นค่อนข้างมาก ข้อเสียก็คือเป็นแพลตฟอร์มที่คนใช้เยอะนะครับ ก็อาจจะมีปัญหาในการโดนแฮ็กโดนโจมตีบ้างอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งผมก็จะมาเอาวิธีที่ผมทำอยู่นะครับ เอามาแชร์เพื่อนๆกัน โดยวิธีการหารายได้จากการที่ทำ blog Wordpress เนี่ย ผมทำอยู่ด้วยกัน 4 อย่างก็คือ อย่างแรกผมติด Google Adsense นะครับ อย่างที่ 2 ผมติด Propeller นะครับ เป็น ad อีกเจ้านึงนะครับ ก็ได้เงินเหมือนกัน อย่างที่ 3 ก็คือผมติด Affiliate Link นะครับ ผมเขียน blog แล้วก็รีวิวสินค้าอย่างเงี้ย แล้วผมก็ใส่ลิงก์สินค้าของคนอื่น ถ้าคนที่เข้ามาคลิกลิงก์แล้วก็ซื้อสินค้าเนี่ย ผมก็ได้เงิน อย่างที่ 4 เลยเนี่ย ผมก็ติดสินค้าของตัวเองเอาไว้นะครับไว้ใน blog ของผมด้วย เป็นแบนเนอร์นะครับ หรือว่าเป็นลิงก์อะไรพวกนี้นะครับ 4 วิธีนี้ที่ผมหาเงินจาก blog Wordpress อยู่นะครับ เดี๋ยวลองไปดูตัวอย่างกันนะครับว่าผมทำยังไงบ้าง
ตัวนี้ก็เป็น blog ของผมเองนะครับ ผมหารายได้ 4 วิธีใน blog นี้นะครับ ตัวแรกเลยเนี่ยก็คือ Google Adsense นะครับ ถ้าเลื่อนลงมาเนี่ยก็จะเห็นตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นโฆษณานะครับของ Google Adsense ถ้าคลิกปุ๊บเนี่ยผมได้ตังค์เลยนะครับ แต่ขอร้องว่าถ้าใครดูวิดีโอนี้แล้วเนี่ยอย่ามาคลิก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 เล่นๆนะครับ เดี๋ยวผมจะซวยนะครับ อันที่ 2 ก็คือ Propeller นะครับ Propeller เนี่ยเป็น Network นะครับ Network พวก ad นะครับ ก็เราไปเอาโค้ดของเขามาแล้วติดนะครับ มีหลายโมเดลในการทำโฆษณานะครับ แต่ว่าตัวที่ผมเอามาติดเนี่ยมันจะเรียกว่า push นะครับ เนี่ยมันจะเด้งขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็กด allow พอกด allow ปุ๊บเนี่ยเหมือนกับว่าคนที่เข้ามาดูเนี่ยก็ไปอยู่ใน list ของ Propeller แล้วนะครับ แล้วเขาก็จะเอา list พวกนี้ไปขายโฆษณาต่อ แล้วก็แบ่งค่ารายได้เนี่ยให้เรามานะครับ อันที่3เนี่ยก็คือสินค้าของตัวเอง อันนี้ผมขายตัวโปรแกรมหาสินค้าขายดีใน Shopee นะครับ แล้วก็ตัว Affiliate ของ Big Spy นะครับ อันนี้ผมก็มาติดเอง ตรงนี้ก็เหมือนแบนเนอร์นะครับ อันที่ 4 เนี่ยก็คือ Affiliate นะครับ Affiliate ก็คือเวลาถ้าลูกค้าหรือว่าคนที่เข้ามาดูใน blog ของเราเนี่ยเขาคลิกลิงก์นะครับสินค้าที่เราโฆษณาไว้นะครับ แล้วเขาเข้าไปซื้อนะครับ เขาก็จะได้เงิน เราก็จะได้เงินนะครับ จากที่ลูกค้าคลิกผ่านลิงก์เรา อันนี้ก็คือ Affiliate นะครับ ทั้ง 4 โมเดลนี้เนี่ยครับ ก็คืออันที่ผมหาเงินนะครับด้วย blog Wordpress นะครับ
ถ้าใครสนใจ 4 ช่องทางหาเงินนะครับ ว่าผมมีขั้นตอนทำยังไงบ้าง ติดตามไม่ถึงตอนท้ายวิดีโอนะครับ เดี๋ยวผมจะมีโบนัสพิเศษให้เพื่อนๆ ที่สนใจจะทำกันนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเช่า host จดโดเมนลง Wordpress เนี่ยมันมีขั้นตอนยังไงบ้าง ไปดูกันเลยครับ
วิธีสมัคร hosting นะครับ hosting เนี่ยเปรียบเป็นเสมือนบ้านนะครับที่เอาไว้ให้โดเมนอยู่ เดี๋ยวจะสอนวิธีจดโดเมนอีกวิดีโอนึงนะครับ hosting เนี่ยนะครับมีหลายเจ้าให้บริการนะครับ ผมเคยใช้ HostGator นะครับ Beyond Hosting แล้วก็ตอนนี้ใช้ cloudways อยู่ เพราะว่าราคาไม่แพงแล้วก็คุณภาพดี พอเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวกดนะครับ start free trial เสร็จแล้วเราก็ใส่ชื่อนามสกุลนะครับอีเมล password นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ I would best describe myself as เป็น blogger ก็ได้ครับ My monthly hosting spending is นะครับ เราก็เลือกไม่ต้องแพงมากนะครับนะแล้วก็กด I agree นะครับ start free กด start free เข้ามานะครับ ตรงนี้ก็รอโหลด พอเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยสังเกตตรงนี้นะครับ มันจะเป็น Wordpress นะครับ เราสามารถเลือกได้หลายอย่างนะครับ มี Magento Drupal อะไรพวกนี้นะครับ ก็ไม่ต้องสนใจครับ อันนี้ผมจะทำเป็น Wordpress นะครับ ก็เลือกนี่นะครับ Wordpress แล้วก็เวอร์ชันล่าสุด ตรงนี้มันจะมีแบบว่า multi site version ก็คือทำเป็นแบบ subdomain เยอะๆนะครับ แต่ไม่เอานะครับ เราจะเอาเนี่ย Wordpress เท่านั้นนะครับ ก็มันจะตั้งค่าเป็น default ให้อยู่แล้วนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะมี host นะครับให้เลือกนะครับ cloudways เนี่ยเหมือนเป็น hub นะครับเขาก็จะมีให้เราเลือกนะครับว่าจะใช้ของใครดี ซึ่งก็แนะนำว่าเริ่มต้นเนี่ยนะครับก็ใช้เป็น Digital Ocean ส่วน Server Size เนี่ยนะครับ ถ้าเราเพิ่งเริ่มต้นเนี่ยนะครับ เราก็ไม่ต้องเอาเยอะมากนะครับเนี่ยครับ1กิกซึ่งมันสามารถเพิ่มทีหลังได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาจะเขียนว่า pay as you go นะครับ ก็คือจ่ายที่คุณใช้เท่าที่คุณใช้นะครับเนี่ย monthly เนี่ยครับ10 เหรียญก็คือสมัครเนี่ยนะครับก็เสียเดือนละ 10 เหรียญหรือว่า 300 กว่าบาทนั่นเอง ก็พอถ้ามันมีtraffic เข้ามาเยอะเนี่ยนะครับ เราค่อยปรับเพิ่มได้ ซึ่งดีกว่าเมื่อก่อน ผมเคยใช้พวก share host เนี่ยนะครับ ก็คือจ่ายใช้มากใช้น้อยเนี่ยก็จ่ายเท่าเท่ากันหมดเลยนะครับ ส่วน location เนี่ยนะครับ ก็เลือกตามที่ที่เราอยากจะทำเว็บ อย่างเช่นเราจะทำเว็บเกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะครับ ลูกค้าคนเข้ามาดูเนี่ยอยู่ต่างประเทศ เราก็อาจจะโฟกัสไปที่อเมริกานะครับ นิวยอร์ก แต่ถ้าเราจะทำเกี่ยวกับภาษาไทยเนี่ยก็เอาที่มันอยู่ใกล้เอเชียเรานะครับ ซึ่งก็คือสิงคโปร์นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกสิงคโปร์นะ ผมจะลองทำเว็บภาษาไทยนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยนะครับอย่าลืมนะครับ นี่เขาบอกว่าจะส่งเมลไปให้เรานะครับ ก็เป็นเมลที่เอาไว้confirm นะครับ เดี๋ยวเราไป verify เมลกันก่อนนะครับนะครับ activate your cloudways เราก็คลิก activate แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ ก็กลับมาที่อันนี้ต่อนะฮะ ก็เลือกเป็น1กิกนี้ผมก็เลือกเป็นสิงคโปร์นะครับ เรียบร้อยนะครับ Wordpress Digital Ocean นะครับ1กิกสิงคโปร์โอเค กด launch now พอเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็พร้อมละ ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ อันนี้ ตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นอยู่ในช่วงนะครับ trial ก็คือทดลองใช้เนี่ย3วัน หลังจาก 3 วันเนี่ยเราก็ยังไม่เสียตังค์อะไรนะครับ ก็คือตอนนี้ใช้ฟรี ทีนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะเสียตังค์นะครับ เราก็กด upgrade my account ตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยถ้าใครที่ซื้อนะครับ ซื้อ host อันเนี้ยผ่านลิงก์ Affiliate ของผมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมีคอร์สฟรีนะครับ สอนหาเงินด้วย blog Wordpress นะครับ ก็อัปเกรดได้เลยนะครับ ไม่มีอะไรมาก เราจ่ายแค่เมื่อกี้ดูมานะครับ ก็ 10 เหรียญก็ประมาณเดือนละ 300กว่าบาท ก็ใส่บัตรเครดิตนะครับ แล้วก็รายละเอียดต่างๆ ที่อยู่อะไรพวกนี้นะครับ ก็ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กด authorize นะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าใครอยากจะสมัครผ่านลิงก์ Affiliate ของผมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์นะครับไว้ใต้วิดีโอ แล้วก็ส่งสมัครเสร็จแล้วนะครับ อัปเกรด Account เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ส่งหน้า invoice นะครับ แคปหน้านี้มาให้ผมดูนะครับ แล้วผมก็จะมีคอร์สนะครับสอนหารายได้จาก blog ให้เรียนกันฟรีๆเลย ข้อดีของ cloudways นะครับก็คือบางทีเนี่ยนะครับถ้าคนเข้าเยอะเนี่ยนะครับเขาก็จะคิดเพิ่ม แต่ถ้าคนเข้าน้อยเนี่ยนะครับเราก็จ่ายตามที่เราใช้นะครับ ซึ่งตรงนี้ดีมากนะครับ ถ้าคนเข้าเยอะมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้เขาก็จะแบบบอกเราด้วยนะครับ ซึ่งสุดยอดนะครับ cloudways ตอนนี้ host ของเราเนี่ยก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ เราก็คลิกเข้าไปเลย นี่นะครับ เราก็จะได้ตัว IP นะครับ IP ซึ่งเป็น IP ของตัว host ของเรานะครับ IP ก็เหมือนกับระบุนะครับว่าเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้มันตั้งอยู่ที่ไหนนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับ ผมจะทำเว็บไทยนะครับ ผมก็เขียนไว้แบบนี้แล้วกันนะครับ จะได้รู้เรื่องนะครับเปลี่ยนเป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับ ถ้าเราอยากจะสมัคร host เพิ่มเนี่ยนะครับ เราก็กลับไปที่หน้าเซิร์ฟเวอร์นะครับ เสร็จแล้วก็ add server ใหม่ แล้วก็เลือกที่ตั้งมันเป็นนิวยอร์กหรือว่าประเทศอื่นอะไรทำนองนี้นะครับ นี่เรียบร้อยครับ การจัดการเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงด้านนี้หมดเลย ถ้าใครคุ้นเคยกับ cPanel เนี่ยนะครับ ตอนแรกอาจจะไม่ค่อยคุ้นนะครับ แต่พอใช้ไปสักพักแล้วเนี่ยก็จะคุ้นเคยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการสมัคร hosting ของ cloudways นะครับ หลังจากที่เราได้เช่า host เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเนี่ยเราจะมาจดโดเมนกันนะครับ อันนี้ host นะครับ Wordpress เนี่ยเขาได้ทำการติดตั้งให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็คลิกตรงนี้นะครับ สังเกตว่ามันจะมีเมนูนะครับ Server Application นะครับ ก็ให้เราเลือกตรง Application ตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน นี่นะครับ เราจะเปลี่ยนชื่อก็ได้นะครับ ตรงนี้เปลี่ยนได้เหมือนกัน เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมี Wordpress นะครับ ได้ติดตั้งให้เราเรียบร้อยแล้ว เราคลิกดูตรงนี้ได้ ซึ่งชื่อมันเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้มันจะไม่สวยงามนะครับ เราก็เลยจะต้องไปทำการจดโดเมนนะครับ เอามา map กัน เหมือนจับคู่ครับ จับคู่ map กัน เพื่อให้มันมีโดเมนที่มันสวยงามกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปจดโดเมนให้ดูกันนะครับ ซึ่งผมจะพามาจดที่เว็บไซต์ที่ชื่อว่า namecheap.com นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็สมัครก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาจดโดเมนกันนะครับ ส่วนใครจะจดเรื่องอะไรนะครับ จะจดโดเมนชื่ออะไรเนี่ย ก่อนอื่นเราจะต้องคิดก่อนว่าเราจะทำเว็บเกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวถ้า สนใจเนี่ยสามารถเข้าไปดูวิดีโอในหมวดหมู่ของการวิเคราะห์ keyword นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมก็เตรียมมาแล้วนะครับ ผมก็จะใช้คำว่า funnelbankreview นะครับ .com ผมก็จะจดคำนี้เลยนะครับ ผมก็กดค้นหาก่อน โอเคคำว่า funnelbankreview.com ของผมว่างนะครับ ถ้าว่างเนี่ยมันจะขึ้นติ๊กถูกแบบนี้นะครับ ถ้าไม่ว่างเนี่ยมันก็จะกากบาทอะไรเงี้ยนะครับ หรือว่ามันไม่ขึ้นเลย .me .club อะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ถ้าเอาแบบที่นิยมกันนะครับ ก็ต้องเป็น .com ถ้าไม่มี .com เนี่ย ก็อาจจะต้องไปดูอย่างเช่นถ้าเราอยู่เมืองไทยใช่ไหมครับ เราจะทำเว็บที่ค่อนข้างเกี่ยวกับเป็นบริษัทอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็น .co.th นะครับ .in.th ถ้าเป็นพวกเกี่ยวกับองค์กรนะครับ ก็จะเป็น .org นะครับ .net .info .co นะครับ แต่ถ้าดีที่สุดแล้วเนี่ย ก็ต้องเป็น .com นี่ผมก็จะลองกดสั่งซื้อนะครับ อันนี้เลย add to cart นะครับ แล้วก็กด check out นะครับ สังเกตตรงนี้เนี่ยมันจะมีคำว่า auto renew นะครับ ถ้าเราติ๊ก auto renew ปุ๊บ ปีถัดไปเนี่ยเขาก็จะทำการต่ออายุให้เราอัตโนมัตินะครับ ถ้าเรามั่นใจแล้วว่าเราจะใช้โดเมนนี้ไปตลอดปีตลอดชาตินะครับ เราก็เปิดอันนี้ไว้ แต่ถ้าเรายังไม่มั่นใจเนี่ยเราก็ติ๊กปิด เผื่อปีหน้าเราลืมเนี่ยมันจะได้ไม่ต่ออายุอัตโนมัตินะครับ เราจะได้ไม่เสียเงินฟรีๆ ตรงนี้เนี่ย Whois Guard นะครับ หรือว่า Voice Guard อะไรพวกนี้นะครับ มันคือเวลาถ้าคนเอาโดเมนอันนี้นะครับ ไปค้นหานะครับว่าโดเมนนี้เนี่ยเป็นของใครนะครับ ชื่อนามสกุลที่อยู่ที่ไหน เพราะว่าเวลาเราลงทะเบียนใน Namecheap หรือว่าพวก GoDaddy เนี่ยครับเขาจะให้เราใส่ชื่อที่อยู่เบอร์โทรอะไรพวกนี้บางทีเราก็ไม่อยากให้ใครรู้เนี่ยเราก็ต้องใช้ตัวนี้มาช่วย ซึ่งนะครับตรงนี้เนี่ยฟรีครับ นี่คือข้อดีของ Namecheap เลยนะครับ ถ้าเป็น GoDaddy เนี่ยนะครับจะต้องซื้อเพิ่มซึ่งแพงมากนะครับก็ตรงนี้เนี่ยฟรีอยู่แล้วก็โอเคนะครับ ส่วนพวกตัวเสริมพวกนี้นะครับเราก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ สรุปออเดอร์อยู่ที่ 9 เหรียญนะครับ เราก็กด confirm order ตรงนี้เนี่ยเราถ้ายังไม่ได้สมัครเนี่ยนะครับ เราก็ใส่ create an account นะครับ ก็ใส่เลยนะครับ username password นะครับ confirm password ชื่อนามสกุลอีเมลนะครับ แล้วเราก็กด create account นะครับ พอสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กด confirm order นะครับ ตรงนี้ก็ใส่บัตรเครดิตอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็กด continue ถ้าใครสะดวกใช้บัตรเครดิตก็บัตรเครดิตนะครับ อันนี้ผมจะใช้ PayPal นะครับ ตรงนี้ก็จ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ Thank you for your purchase นะครับ ตอนนี้ก็ซื้อเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปที่ตรง dashboard นี่นะครับ พอมาถึง dashboard แล้วเนี่ยเราก็เลือกตรง domain list นะครับ เสร็จแล้วก็นะครับคลิกเข้าไปนะครับเนี่ยตรงนี้เพิ่งซื้อมาเมื่อกี้นะครับ ก็เลือก manage มันจะมีคำว่า advanced DNS นะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยก็ add a new record นะครับ อันแรกเลยเนี่ยก็ให้เราเลือก a record นะครับ ส่วน host เนี่ยก็ใส่เป็น at สัญลักษณ์ at sign นะครับ value เนี่ยก็ให้ใส่เป็น IP นะครับ copy ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดวาง ส่วน TTL เนี่ยก็เป็น automatic แล้วจะเพิ่ม add a new record เนี่ยนะครับ ผมก็จะเพิ่มอีกตัวนึงเป็น cname record นะครับ host เนี่ยผมก็จะเป็น www นะครับ ครั้งที่คนพิมพ์คำว่า www นะครับ .funnelbank.com เนี่ยนะครับ มันก็จะชี้เข้าไปที่เว็บนี้นะครับ นี่แบบนี้นะครับ ก็เสร็จละก็กด save all change นะครับ ตอนนี้เราก็ชี้นะครับโดเมนอันนี้นะครับเนี่ยอันนี้เว็บไซต์นี้นะครับ ชี้ไปที่ host นะครับ IP นี้นะครับเนี่ย IP นี้ตรงกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็รอนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะ copy ชื่อนี้นะครับ ไปที่ domain management ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาชื่อโดเมนมาวางตรงนี้ เสร็จแล้วก็กด save change พอกด save change เสร็จนะครับ ถ้าเรากลับไปหน้าตรง access detail ใหม่เนี่ย ตรงนี้เนี่ย URL เนี่ยมันก็จะเปลี่ยน ตอนแรกมันจะเป็น subdomain ของ cloudways นะครับ ตอนนี้มันจะกลายเป็นของเว็บไซต์ของเราละนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็จะตรงกันละ เราก็รอเวลาให้มันเชื่อมกันนะครับ ลองมา test ดูก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ยังไม่เชื่อมกันนะครับ ก็เดี๋ยวรอสักแป๊บนึงนะครับ ระหว่างที่รอนะครับ ก็ไปที่ตรง SSL Certificate นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำให้เว็บไซต์ของเราเนี่ยนะครับ มีเป็น HTTPS นะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยนะครับ เว็บไซต์ทั่วไปเนี่ยไม่ได้มี HTTPS หรอกครับ มันก็จะเป็น HTTP เฉยๆนะครับ ซึ่งตอนหลังเนี่ย Google เขาก็ให้ทุกเว็บนะครับ มีตัว S เพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อเป็นความปลอดภัยนะครับ เว็บไซต์เราจะได้มีความปลอดภัยมากขึ้น ซึ่งอันนี้ใช้ฟรีนะครับ Let's Encrypt เนี่ยใช้ฟรี เราก็แค่นะครับกรอกอีเมลนะครับ กรอกอีเมลตรงนี้นะครับ แล้วก็ domain name นะครับ เอามาวางนะครับ เสร็จแล้วก็กด install certificate ตรงนี้มันก็จะขึ้นว่า enable HTTPS redirection นะครับ เราก็กด enable ตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กด close ตอนนี้เว็บไซต์เราก็ปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ถ้าใครงงนะครับว่าไอ้ HTTPS นี่คืออะไรนะครับ ปกติแล้วเนี่ยนะครับ เว็บไซต์เรามันจะเป็นแบบ http นะครับ colon slash slash นะครับ www นะแบบนี้เนี่ยคือ Google เขามองว่านี่มันไม่ปลอดภัยนะครับ เราจะต้องไปติดตัวที่เรียกว่า secure นะครับ ซึ่งเราบางทีเนี่ยต้องเสียตังค์นะครับ อย่างเว็บเทปช็อปอะไรพวกนี้ต้องเสียตังค์ปีนึงหลายร้อยเลยนะครับ เพื่อมีคำว่า S เพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับ แต่เนี่ยของ cloudways เนี่ยฟรีนะครับ เราทำแค่นี้เอง เราก็ได้ดูดีนะครับ สังเกตเวลาถ้าเข้าเว็บเนี่ยมันจะมีรูปตัวคุณแม่กุญแจนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยคือปลอดภัยนะครับ แต่ถ้าไม่มีตรงนี้เนี่ยก็คือมันไม่ปลอดภัยนั่นเองนะครับ ตรงนี้เป็นมาตรฐานที่ Google เขาบอกให้ทุกเว็บต้องมีนะครับ ก็กลับไปที่ Access Detail ใหม่ นี่ก็เรียบร้อยหมดละ รอเวลานะครับให้โดเมนกับเซิร์ฟเวอร์มันเชื่อมกัน ตอนนี้ก็สามารถเข้าใช้งานได้แล้วนะครับ ก็จะเป็นโดเมนนี้นะครับ Wordpress เนี่ยมันจะล็อกอินด้วย wp-login.php นะครับ หรือว่าเราจะใส่แบบนี้ก็ได้นะครับ wp-admin ตรงนี้เนี่ยก็สามารถเข้าได้เหมือนกัน username password นะครับ เราก็ไปเอามาจากตรงนี้ครับ นี่ครับ username ก็คลิก copy นี่นะครับ แล้วก็กดวางตรงนี้นะครับ password นะครับ เราก็ copy เลย แล้วก็กดวาง กด login ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้เป็นเว็บไซต์ Wordpress นะครับของเรานะครับ Funnel Bank Review ตรงนี้เราก็สำเร็จแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เข้าไปตั้งค่าต่างๆนะครับ ซึ่งก็ไม่ยากนะฮะ เสร็จแล้วนะครับสำหรับการจดโดเมน
สำหรับคนที่สนใจ ใช้ blog ในการหารายได้นะครับ 4 ช่องทางที่ผมได้บอกไว้ข้างต้นนั้นนะครับ ผมก็มีคอร์สฟรีนะครับ ผมจะบอกรายละเอียดวิธีทำแบบละเอียดเลยนะครับ ก็คือสามารถดูและทำตามได้เลย แต่ว่ามีข้อแลกเปลี่ยนก็คือต้องสมัคร host นะครับ cloudways ผ่านลิงก์ Affiliate ของผมนะครับ แล้วก็ส่ง Invoice นะครับหรือว่าใบเสร็จเนี่ยนะครับแจ้งไปทาง LINE แล้วผมก็จะส่งคอร์สนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปเรียนได้ฟรีเลย ถ้าสนใจก็คลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เข้าไปดูรายละเอียดกันก่อน แต่ขอเตือนไว้อย่างหนึ่งก็คือมันไม่ง่ายนะครับ ผมไม่ได้มานำเสนอวิธีการรวยข้ามคืนให้เพื่อนๆนะครับ การทำ SEO การทำเว็บไซต์เนี่ยนะครับ ผมขอบอกว่ามันไม่ยากแต่มันก็ไม่ง่าย มันมีขั้นตอนของมันนะครับ ซึ่งเราจะต้องไปเรียนรู้เรื่องของ SEO นะครับเพิ่มเติม เพราะว่า Google เนี่ยเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับ เราก็เลยจะต้องอัปเดตข้อมูลตลอดไปนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือขั้นตอนการสร้างเว็บไซต์นะครับ Wordpress สำหรับวิดีโอนี้เนี่ยก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ